สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พากินลาบจ้าลาบสองแบบลาบขัวภาคเหนือแล้วก็ลาบปะตองภาคอีสานจ้า ลาบหมูคั่วล้ำขนาดเจ้า อืม เฮ็ดเอง ซาบอันนี้ ลาบปะตองจ้าลาบปะตองแซ่บๆจ้า อืม อืม บ่ได้ใส่เครื่องในจ้า ใส่แต่หนังหมูหนังหมูจะเต็ม อืม ผักหนอก หรือ ใบบัวบกค่ะ เข้ากันดิผักหนอกกับลาบ อืม อืม อันนี้ดอกกระเจียว ย่อสอดเก็บมาจากทงนา ถั่วผู้ซื้อมาจากตลาดน้องหอกจ้ะ ผักหนอกซื้อมาจากเมส่ง ลาบหมูนี่เจสิเน้นหนัง อุ๊ปส์น่ะ บ่เล่นเครื่องใน บ่มักเครื่องในกระดอก จ้ะ ก็กินได้ล่ะ เราก็บ่ได้มักนะ จ้ะ แล้วเน้นเน้นเน้นแต่ลาบหมูขัวแบบที่เนี่ย อืม อืม กินกันเดี๋ยวลาบปลาตองสิน้อยใจ ลาบปลาตองไม่ได้เฮ็ดเองจ้าฝีมือน่ะรันรันจู นั่งเฮ็ดน้ำกินแซ่บ อืม วิธีทำสนใจปะจ้า สนใจคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวเจอสิลงให้ จ้ะ